สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้เรามาทำเป็นไอติมกันค่ะ ไอติมวันนี้ก็คือไอติมลอดช่องนั่นเองนะคะ ก็จะมีความหอมๆของลอดช่องใบเตย แล้วก็มีความหวานมันแบบกะทินะคะ เพราะว่าใส่เป็นน้ำกะทิด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือน้ำกะทิค่ะ จะใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่าใช้เป็นกะทิคั้นสดก็ได้ค่ะ และวัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือลอดช่องค่ะ ก็ซื้อที่เขาทำสำเร็จซื้อมาจากตลาดค่ะ ถุงนี้ก็อยู่ที่ 10 บาทค่ะ และวัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือเกลือ มาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราตั้งหม้อใส่น้ำกะทิลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว ใส่เกลือลงไปค่ะ จากนั้นก็ติดแก๊สค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ ตรงนี้เราก็จะทำให้เกลือละลาย แล้วก็น้ำตาลละลายนะคะ เข้ากันไปกับน้ำกะทิค่ะ ตรงนี้ก็ใช้ช้อนคนไปเรื่อยๆ สังเกตการละลายของน้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ ตรงนี้เราจะไม่เคี่ยวและเราก็จะไม่ทิ้งไว้นาน เราจะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ และตรงนี้น้ำตาลละลายแล้ว แล้วก็เกลือละลายแล้วค่ะ ตรงนี้ก็พอน้ำร้อนแล้วก็เดือดขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้น จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลย แล้วเราก็จะรอให้น้ำกะทิเย็นก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ วันนี้เราจะใช้แม่พิมพ์เป็นแบบนี้นะคะ ซื้อมาจากร้าน 20 บาท แต่อันนี้ก็คือราคาอยู่ที่ 29 บาท บางร้านก็ขาย 39 ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกหาซื้อยากก็เข้าไปในแอป Shopee นะคะ มีขายเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เลือกเอาพิมพ์ที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ แต่วันนี้แอดมินใช้เป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ลอดช่องให้เราใส่ลอดช่องลงในพิมพ์ไอติมได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะน้ำกะทิที่เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทใส่ลงไปในแม่พิมพ์ได้เลย ส่วนขั้นตอนของการต้มน้ำกะทิความหวานนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานมากกว่านี้ ก็ให้เพื่อนๆเติมน้ำตาลลงไปได้อีกค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นแท่งพลาสติกให้นะคะ เราก็นำใส่ลงไปแล้วก็ปิดได้เลย เราจะนำไปแช่ในช่องฟิตอยู่ที่ 4-6 ชั่วโมง หรือจนกว่าไอติมจะแข็งนะคะ จากนั้นก็นำไปแช่ฟิตได้เลยค่ะ แล้วแอดมินก็จะแช่อยู่ที่ 1 คืนนะ เช้าตื่นมา ก็ไอติมก็แข็งเป็นแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะนำมาจัดเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกัน ก่อนที่เราจะเอาไอติมออกมา เราจะต้องนำไปแช่น้ำแบบนี้ก่อนนะคะ ถ้ารอให้เขาละลายเองนะคะ ก็คือจะดึงออกได้ยาก เราจะนำมาแช่น้ำแบบนี้ก่อน ก็คือประมาณ 1 นาที เราก็จะดึงออกมาได้ง่ายๆเลยค่ะ บางคนไม่รู้นะคะ ก็คือนำออกมาจากตู้เย็นแล้วพยายามดึงยังไงก็ดึงไม่ออกนะคะ ตรงนี้ต้องนำไปแช่ก่อนค่ะ นำไปแช่อยู่ที่ 1 นาทีแล้วก็จะดึงออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของไอติมลอดช่องที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วนี่ล่ะค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำไอติมลอดช่องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ